Stone Veneer และ MCM เป็นวัสดุปิดผิวอาคารและเฟอร์นิเจอร์ ที่มาพร้อมลวดลายหินธรรมชาติ ให้ความสวยงามเสมือนจริง พร้อมคุณสมบัติที่น้ำหนักเบา ยืดหยุ่นสูง ดัดโค้งได้ง่าย จึงรองรับการออกแบบที่หลากหลาย การเตรียมวัสดุสามารถทำได้สะดวก โดยแผ่น Stone Veneer สามารถตัดได้ด้วยเครื่องเจีย ส่วนแผ่น MCM สามารถตัดได้ด้วยคัตเตอร์ การเตรียมแผ่นสำหรับติดตั้งภายใน ให้ใช้กาว พี ยู ยิงด้านหลังแผ่นเป็นตาราง ขนาดช่องประมาณ สิบ เซนติเมตร โดยเว้นจากขอบแผ่นประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สำหรับงานติดตั้งภายนอก ให้ยิงกาว พี ยู ด้านหลังแผ่นเป็นแนวตั้ง โดยเว้นระยะห่าง สามถึงห้า เซนติเมตร วิธีการยิงกาวนี้ใช้วิธีเดียวกันทั้งแผ่น Stone Veneer และแผ่น MCM นำแผ่นที่ยิงกาว พี ยู มาติดตั้งลงบนพื้นผิวที่ได้ทำความสะอาดแล้ว โดยใช้เครื่องมือวัดระดับ เช่นเลเซอร์ เพื่อควบคุมความตรงและความเรียบเนียน ทำการติดตั้งต่อเนื่องให้ครบตามแบบที่กำหนด โดยสามารถออกแบบลวดลายหรือแพทเทิร์นได้หลากหลายตามจินตนาการของผู้ออกแบบ ด้วยคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความสวยงาม และความคงทน Stone Veneer และ MCM จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับงานออกแบบทั้งภายในและภายนอกอาคาร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท FAMELINEretail ดอท คอม Line Official FAMELINE Retail